สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับ พระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วครับ กับเหรียญเปิดโลกพรหมบันดาลทรัพย์นะ หลวงปู่ฮก รตินธโรนะครับ วัดเขาช่องลม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ รุ่นนี้นะครับ รายการลุ้นยอดจองเต็มไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่สั่งจองไม่ทันนะ ไม่ต้องติดต่อเข้ามานะครับ รุ่นนี้นะครับมีคนจองหมดแม้กระทั่งเหรียญแถมยกลังนะ รู้สึกว่าเหรียญแถมยกลังนี่น่าจะเหลือเป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินหนึ่งเหรียญ แต่ว่าผมขออนุญาตดูก่อนแล้วกันเนาะ อันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตแกะเอารายการแถมยกลังให้ชมก่อน อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นแถมยกลังหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูก่อนนะครับ นี่น่าจะเป็นรายการอะไรเอ่ย โอ้โห นี่เป็นแจกทานหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้เนื้อเจ้าน้ำเงินหรือเปล่าฮะ เลข 81 ครับ ต่อโค้ด วชล ย่อมาจากวัดช่องลมนะฮะ นี่ฮะ สวยงามนะฮะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมเลยนะครับ เหรียญสวยมากๆ ฮะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินหรือเปล่านะฮะ น่าจะใช่นะฮะ ถ้าใช่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับ น่าจะใช่นะ นี่ครับ เลข 81 ครับ สวยงามนะฮะ โอ้โห รุ่นนี้สวยมากๆ ครับ ด้านหลังเป็นท้าวมหาพรหมครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ฮกนะ เหรียญสวยเหมือนมีชีวิตฮะ ด้านบนยกซุ้มพระพุทธนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูใบรายการก่อนนะฮะ รุ่นนี้คนสั่งจองเข้ามาเยอะมากๆ ฮะ ตอนนี้รายการลุ้นคือไม่มีแล้วนะครับ เหลือหนึ่งลุ้นรายการลุ้นเนี่ยนะ แต่ว่าผมขออนุญาตแกะเก็บแล้วกันลูกค้านะครับ เหลือว่างหนึ่งลุ้น อ่ะ แกะให้ดูอีกหนึ่งลุ้น อันนี้คือเป็นเนื้อสามกษัตริย์ ซึ่งมีลูกค้าจองไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหรียญนี้นะ เลข 51 นะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างที่ 200 ลังนะ หรือประมาณ 20,000 เหรียญนะครับ สร้างน้อยนะ เห็นไหม สวยงามนะครับ นี่นะครับ นะฮะ สวยงามนะครับนะ โอเค เหรียญนี้มีลูกค้าจองไปแล้วนะ เนื้อ 3K สามกษัตริย์ ส่วนเนื้อนี้แสดงว่านี่คือเนื้อเจ้าน้ำเงินนะ เจ้าน้ำเงินก็คือหนึ่งในมวลสาร ซึ่งผสมอยู่ในนวโลหะ ซึ่งเป็นธาตุกายสิทธิ์นะ ตามตำราโบราณเขาเชื่อว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ ซึ่งมีพุทธคุณอานุภาพในตัวนะ ขนาดไม่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะ ก็มี ฤทธิ์มีอำนาจในตัวนะซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับธาตุเกสิทธิ์อย่างเช่นปรอทนะหรือเหล็กไหลนะซึ่งเป็นธาตุเกสิทธิ์นี่คือเนื้อเจ้าน้ำเงินนะฮะถ้าเป็นเจ้าน้ำเงินของรุ่นที่บอยท่าพระจันทร์สร้างอ่ะรุ่นอะไรนะรุ่นเจ้าสัวของหลวงพ่อพัดนะรุ่นนั้นตอนนี้เขารับซื้อกันองค์ละหมื่นนะครับ นี่นะนี่คือเจ้าน้ำเงินนะฮะ ให้ดูไว้ก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดหรือเปล่านะ ให้ลูกค้าดูไว้นะครับนะ ใครสนใจนะก็ติดต่อเข้ามาคุยกันนะ ใครสนใจติดต่อมาคุยกันนะนี่คือเจ้าน้ำเงินนะครับเนื้อเจ้าน้ำเงินเป็นโลหะที่หายากนะฮะนะ บอกไว้ก่อนนะครับเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้คือชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการจัดสร้าง220ชุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าชุดกรรมการ นะครับชุดกรรมการนะฮะ น่าจะแถมมาเช่นกันนะครับ ชุดกรรมการก็น่าจะเป็นรายการที่เขาแถมสมนาคุณ ยกลังมาอีกเช่นกันนะคิดว่านะครับ เดี๋ยวแกะให้ชมนะครับ แกะไม่ออกนะครับ แม่ขออนุญาตแกะอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับกล่องแน่นมากนะฮะนี่ชุดกรรมการนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด4เหรียญนะครับ4เหรียญนะครับ น่าจะเป็นแถมมาอีกเช่นกันนะครับ ชุดกรรมการนะฮะ เปิดขึ้นมาเป็นเนื้ออะไรเอ่ยโอ้โห นะครับนี่นะ น่าจะเป็นอัปปะก้าหรืออะไรนี่ หรือชนวนหรือนวะไม่แน่ใจนะครับ ต่อ9รอบครับนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูโค้ดก่อนนะฮะ อันนี้เลข number 118นะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูใบรายการก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าในลังเขามีใบรายการมาให้ด้วยหรือเปล่านะครับ นะแต่เหมือนนวะโลหะมากเลยครับลูกค้าครับ นะฮะน่าจะเป็นนวะโลหะต่อ9รอบไม่ตัดปีกนะผมคิดว่านะครับอ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูใบรายการก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับไม่รู้ว่าเนื้ออะไร ดูเนื้อถัดไปนะครับเปิดขึ้นมาเป็นเนื้อโอ้โหไม่ตัดปีกแล้ว เป็นทองแดงผิวไฟนะต่อ9รอบไม่ตัดปีกนะครับ เลข105นะครับทองแดงผิวไฟนะครับสวยๆแบบนี้นะขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับเนาะ ชุดกรรมการนะครับน่าจะเป็นตัวพิเศษน่าจะต่อ9รอบหมดเลย ใช่จริงๆด้วยโอ้อันนี้เบาๆเลยนะเป็นปีกเครื่องบินนะครับต่อ9รอบนะครับ เลข number 199โอ้199นะครับนี่ ปีกเครื่องบินก็สวยฮะนะครับนะสวยงามนะครับหลวงปู่ฮกเนี่ยนะ พระของท่านเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะราคาเช่าหาในกลุ่มแพงมากๆนะครับ นี่คือเนื้ออะไรเอ่ยโอ้ผิวรุ้งนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นพวกไทเทเนียมหรือเปล่านะครับ คิดว่านะฮะน่าจะเป็นพวกผิวรุ้งอะไรสักอย่างนี่แหละฮะเดี๋ยวไปดูใบรายการก่อนนะฮะ ต่อ9รอบด้วยนะฮะไม่ตัดปีกพิเศษจริงๆนะครับ นะฮะสวยนะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการลุ้นในลังกันดีกว่านะครับนี่คือหน้าตาของลังนะครับเขาจะบรรจุมานะจะมีลังย่อยด้านในนะครับนะ อ่ะเดี๋ยว อนุญาตดึงออกมาให้ดูนะครับอ่ะเขาจะมีลังด้านในนะครับ มีลังย่อยด้านในนะครับเป็นบรรจุมา ลังละ50ลุ้นนะครับนี่นะ เดี๋ยวผมทำอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ลังละ50ลุ้นนะครับนะด้านในนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะว่างอยู่ประมาณ1ลุ้นแหละลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ชมเป็นตัวอย่างแล้วกันนะได้เนื้ออะไรก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ นะครับให้ลูกค้าผมได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า เหรียญสวยขนาดไหนนี่คือรายการลุ้นด้านในนะ นี่เลยลูกค้า เขามัดยางมานี่แสดงว่าต้องเป็นเนื้อเงินถูกไหมฮะนี่ มัดยางมาการันตีเนื้อเงินลังละ1เหรียญนี่นะครับนี่นะลูกค้าดูนะ ดูนะครับ ไม่มีตำหนินะครับแกะยางออกแล้วนะอ่ะเทียบกันเลยนะครับเทียบกันเลยนะครับ แสดงว่าการันตีนะครับใน1ลังเนี่ยการันตีเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินในลัง2เหรียญนะครับนี่นะฮะ ท่านได้ลุ้นกันสวยๆ2เหรียญนะผมแกะยางออกแล้วนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย41ไม่รู้คืออะไรอ่ะแกะออกก่อนสติกเกอร์ ไม่รู้คืออะไรแล้วแกะมาติดมาทำไมก็ไม่รู้ <laughs> นะครับอ่ะ ขออนุญาตแกะออกก่อนนะฮะไม่รู้ว่า41นี่คืออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ไม่รู้ว่าติดสติกเกอร์มาทำไมนะฮะเป็นรายการแถมหรืออะไรไม่ทราบนะครับก็ให้ลูกค้าลุ้นกันไปด้วยกันนี่แหละนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะมีอีกไหม มีแปะสติกเกอร์อีกไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตค้นดูแป๊บหนึ่งนะฮะ เพื่อความชัวร์ชัดเจนฮะ ให้ลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านนะครับได้ลุ้นกันเนาะอ่ะโอเคนะครับผมขออนุญาตทำการ คละเนื้อเลยนะครับนะฮะเพื่อความชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลเราต้องคละเนื้อนะครับนะฮะ เทเลยนะครับอ่ะนะครับ100ลุ้นนะครับที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับนะ99ลุ้นนะครับมีลูกค้าจองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะวันนี้ลูกค้าวันนี้คงจัดส่งไม่ทันนะตอนที่ผมอัดคลิปไปตอนนี้คือเวลาประมาณนะครับบ่าย 3 โมงนะครับนะบ่าย 3 โมงแล้วนะครับ คงจะจัดส่งไม่ทันนะคงได้จะส่งวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสนะครับนะคงได้จะส่งวันพฤหัสเนาะวันนี้วันพุธคงส่งไม่ทันนะครับคงจะได้ แพ็คไว้วันนี้นะฮะใครที่สั่งจองไม่ทันไม่ต้องติดต่อมานะก็ติดต่อมาได้แหละก็มาถามดูว่ารายการแถมยกลังนะรายการที่ผมจะแกะต่อไปนี้นะหนึ่งลุ้นที่ว่างเนี่ยเป็นเนื้ออะไรท่านก็มาสอบถามกันได้นะฮะส่วนใครที่สั่งจองรายการลุ้นทันนะท่านก็ติดต่อเข้ามา ถ้าท่านจะเลือกเบอร์ท่านก็ติดต่อเข้ามาถ้าท่านไม่เลือกเบอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับนะแต่ถ้าใครอยากจะเลือกเบอร์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะ อ่ะโอเค นะครับประมาณนี้ลูกค้าประมาณนี้นะชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับนะเนื้อเงิน2เหรียญขอให้ลูกค้าทุกท่านได้ไปอ่ะมานะครับผมจะแกะให้ดูหนึ่งลุ้นซึ่ง รายการลุ้นว่างหนึ่งลุ้นผมจะขออนุญาตแกะให้ดูเลยอ่ะหยิบตรงหน้ากล้องเลย หยิบขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับมาดูกันนะครับ มาดูกันฮะไม่ต้องการเนื้อเงินผมไม่ต้องการเนื้อเงินผมขอเป็นเนื้อทองแดงก็พอนะเนื้อเงินอยากให้ลูกค้าผมทุกคนทุกท่านได้ไปแต่ว่าเรามาลุ้นพร้อมกันว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับมา แตนแตนนะครับเปิดขึ้นมาครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะเนื้ออะไรครับเนื้ออะไรครับเอาอะไรครับผิวรุ้งครับ ผิวรุ้งครับ ผิวรุ้งครับ ผิวรุ้งมันเนื้ออะไรครับ เดี๋ยวต้องไปดูใบรายการเนาะ เนื้ออะไรเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนลูกค้า เอ๊นี่ลูกค้า ชนวนหรือเปล่า เหมือนชนวนนะครับนี่ เลข238โอ้โหถ้าเป็น234นี่โหคงจะสุดกว่านี้นะฮะ มองเหมือนชนวนนะลูกค้าเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเทียบดูใบรายการก่อนว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะเหรียญนี้โหเหรียญหนามากเลยนะครับ ใครอยากได้โหเหรียญสวยมากลูกค้า ดูหน้าหลวงปู่กันนะ ดูหน้าหลวงปู่ครับคมมากเลยฮะนี่ นะเดี๋ยวผมมาส่องกล้องให้ดูดีกว่านะครับมาส่องกล้องให้ดูดีกว่านะครับนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะ นะครับใครอยากได้ก็ค่อยติดต่อเข้ามา พูดคุยสอบถามกันนะครับว่า สนใจเหรียญไหนอะไรอย่างไรนะครับนะ ส่วนรายการลุ้นก็มีคนจองไปหมดแล้วนะครับ ส่วนรายการแถมยกลังก็จะเหลือเป็นเจ้าน้ำเงินส่วนเนื้อ ชุดกรรมการก็เหลือว่างทั้ง4เหรียญนะครับนะส่วนเหรียญที่แกะเมื่อสักครู่นี้รายการลุ้นนะฮะเป็นผิวรุ้งเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนว่าเป็นเนื้ออะไรนะเช็คตามใบรายการก่อนคิดว่าน่าจะเป็นชนวนหรือเปล่านะครับนะโอเคส่วนรายการลุ้นที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้99ลุ้นนี้มีเจ้าของ จองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ วันนี้คงจะส่งไม่ทันนะครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไปแปะหมายเลขนัมเบอร์นะครับ 1 ถึง 100 สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลขนัมเบอร์นะครับ 1 ถึง 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่นะครับเลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับ ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนใครที่นะยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ ก็วันนี้สามารถติดต่อเข้ามาเลือกเบอร์ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงแล้วนะครับนะก็คงจัดส่งไม่ทันแน่นอนวันนี้นะครับ บ่าย 3 โมงนะกว่าๆแล้วนะเกือบ 4 โมงแล้วนะครับ จัดส่งไม่ทันอย่างแน่นอนครับวันนี้ครับนะใครอยากจะเลือกเบอร์นะสำหรับท่านที่สั่งจองทันเท่านั้นนะครับ ท่านที่สั่งจองไม่ทันเดี๋ยวก็มาดูรายการอื่นนะฮะ นี่นะฮะก็จะมีรายการชุดกรรมการแล้วก็รายการแถมยกลังนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ชมนะฮะนี่คือเบอร์นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาส่องความสวยกันดีกว่านะมาถึงขั้นตอนนี้นะอันนี้คือรายการแถมยกลังนะนี่คือของดีลูกค้า มีใครรู้จักไหมเอ่ยนี่คือเจ้าน้ำเงินครับ เนื้อเจ้าน้ำเงินครับหนึ่งในมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะต้องใช้คำว่า1ใน9มวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ผสมอยู่ในนวโลหะนี่คือเจ้าน้ำเงินนะเป็นแร่อาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีฤทธิ์ในตัวนะแม้จะไม่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกแร่ชนิดนี้ก็มีอิทธิฤทธิ์ในตัวนะครับ คุณสมบัตินะฮะของเจ้าน้ำเงินนะฮะใช้ดูดเงินดูดทองนะนี่คือคุณสมบัติพิเศษของเขานะเป็นแร่ดูดเงินดูดทองนะครับ และยังมีความเชื่อว่านะสามารถป้องกันภูตผีปีศาจนะอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำได้อีกด้วยนะตามตำนานของหลวงปู่ทับวัดทอง ซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ท่านอธิบายไว้ว่านะแร่ชนิดนี้นะครับ อยู่ในจำพวกเดียวกันกับแร่ของพวกเหล็กไหลนะซึ่งแร่ชนิดนี้นะ แม้จะไม่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกก็มีอิทธิฤทธิ์ในตัวนะนี่คือแร่นะแร่เจ้าน้ำเงินนะฮะของดีนะครับนี่นะของดีมีมูลค่านะครับจัดสร้างน้อยๆนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูความสวยกันหน่อยนะมาดูความสวยกันหน่อยของไอ้เจ้าน้ำเงินนี่นะฮะดูหน้าหน่อยนะฮะวันนี้แสงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เนื่องจากว่านะครับมืดๆนิดนึงนะครับนี่นะฮะต่อโค้ดตรงนี้นะลูกค้านะ ทางหูด้านซ้ายของหลวงปู่ครับ มีคำว่าวชลย่อมาจากวัดช่องลมนี่ดูใบหน้าของหลวงปู่ฮกของเรานะครับ ใบหน้าสวยงามจมูก 100% นะครับนี่ ตอกเลข number 81นะถ้าภาพไม่ชัดเจนหรือมืดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะด้านข้างนะครับมีเสือคู่นะบ่งบอกถึงมหาอำนาจ นะครับและปีนี้ก็เป็นปีเสือเสือดุนะเป็นปีเกิดของหลวงปู่ฮกด้วยนะครับ นะด้านล่างก็เป็นดอกบัวนะครับนะ แสดงถึงความนอบน้อมของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะฮะนี่ ด้านบนก็ยกซุ้มพระพุทธขึ้นนะฮะ พระพุทธเจ้าของเราฮะยกไว้เหนือ ยกไว้ด้านบนนะครับนี่ดูขอบกระหนกสวยงามไหมฮะ สวยงามฮะนี่เขาบอกว่า แร่เจ้าน้ำเงินเนี่ยหรือชื่อหนึ่งเขาบอกว่าเป็นแร่นกยูงเวลาโดนแสงไฟเนี่ยเขาจะระยิบระยับเหมือน ไอหางนกยูงนะ เดี๋ยวลูกค้าดูนะผมจะ ค่อยๆเอียงให้ดูเดี๋ยวนะผมจะเอียงให้ดู ถ้าดูในเนี้ยเหมือนไม่ค่อยเห็นเมื่อกี้ผมลองดูแล้วแต่เป็นระยิบระยับเวลาโดนแสงไฟนะลองดูนะฮะไม่รู้ว่าจะใช่ป่ะ มันจะระยิบระยับจะต้องแสงไฟเนื้อเนี่ยนะฮะนี่ เขาเลยเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งคือแร่นกยูงนะครับนี่ นะนะ สวยงามจริงๆนะครับนี่ คือด้านหลังดูด้านหลังกันหน่อยนะฮะ โอ้โหเหรียญนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนี่คือหน้าของท้าวมหาพรหมนะครับนะ นี่เห็นไหม สวยงามฮะตูมตามการันตีอยู่แล้วฮะสวยงามครับด้านหลังไม่ได้มีต่อโค้ดอะไรนะครับ สวยงามครับ สวยจริงๆนะครับ เจ้าน้ำเงินตัดทองนี่สวยมากเลยเนาะ สวยงามครับถ้าภาพไม่คมชัดต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะเนื่องจากว่า ตอนนี้นะ ฝนกำลังจะตกนะอยู่ที่บ้านผมนะฮะ ก็แสงไม่ค่อยดีมืดๆนิดนึงนะครับ ก็ดูกันไปคร่าวๆแล้วกันเนาะอ่ะโอเคผ่านไปกับรายการแรกคือเนื้อ เจ้าน้ำเงินนะครับขออนุญาต เก็บเข้าถุงนะเข้ากลุก่อนนะครับนะใครสนใจ ก็เดี๋ยว ทักมาคุยกันแล้วกันนะว่า เอาอะไรอย่างไรส่วนเนื้อนี้นะครับนี่คือรายการแถมยกลังเช่นกันมีลูกค้าจองไปแล้วนี่คือ เนื้อ 3K หรือว่า3กษัตริย์นั่นเองนะครับเลข51เนาะ อันนี้มีลูกค้าจองไปแล้วนะครับมีเจ้าของแล้วเนาะ มีคนจับจองไปแล้วนะครับนี่ต่อโค้ดด้านหลังเห็นไหม 3K นะเห็นไหม สวยงามนะครับนี่เอามาให้ดูเฉยๆนะครับอันนี้มีเจ้าของแล้วนะส่วนเนื้อนี้เป็นเนื้อที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้ผมดูใบรายการแล้วเขาบอกว่าเป็นเนื้อผิวรุ้งนะครับเขาไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้ออะไรนะ แต่จากเท่าที่ผมดูนะ สีเขาค่อนข้างเหมือนชนวนแต่รุ่นนี้ในใบรายการไม่มีเขียนว่าชนวนไม่มีเนื้อชนวนแต่มีเนื้อนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อผิวรุ้งนะครับสร้าง 1,200 เหรียญนะครับแต่จากการที่ผมมองนะเดี๋ยวขออนุญาตมองนอกกล้องแป๊บหนึ่ง พิจารณาหน่อยนะฮะจากการที่ผมมองเนี่ยผมคิดว่า คล้ายเนื้อชนวนนะคล้ายนะมีความคล้ายนะ นี่เดี๋ยวดูสักหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยว ดูผิวพระดูองค์พระกันสักหน่อยผมว่าคล้ายชนวนนะครับนี่ นะฮะ เห็นไหมฮะนี่ โอ้หน้าหลวงปู่เหมือนมากฮะนี่ เหมือนมีชีวิตนะฮะนี่ เนื้อผิวรุ้งนะครับเห็นไหม ครับเห็นไหมฮะ หน้าหลวงปู่ฮกรตินทโรครับ โอ้โห หน้าสวยมากแล้วจมูกดูจมูกพระก่อนฮะ เห็นไหมโอ้โหจมูกโด่งมากหน้านี่นูนออกมาเลยฮะ สวยจริงฮะรุ่นนี้นะฮะใครที่พลาดไปโอ้โหผมเสียใจเลยเสียใจด้วยนะใครที่ไม่ได้นะฮะจองไม่ทันเนาะ ดูหน้าหลวงปู่หน่อยนะฮะ โอ้โหลูกค้าครับ ดูแววตาของพระอริยสงฆ์นะ ปัจจุบันหลวงปู่ฮกท่านอายุ95ปี นะนี่เห็นไหม สวยงามครับบอกได้เลยว่าท่านที่ติดตามผมไม่มีผิดหวังฮะ พระของผมที่นำมาแบ่งปันทุกท่านนะครับมีแต่พระสวยๆแล้วก็สร้างน้อยวัตถุประสงค์ดีๆเป็นพระมีอนาคตอย่างแน่นอนนะผมมาแบ่งปันนะลูกค้าผมทุกท่านนะครับนะ มีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งเขาทักมาวันนี้ เขาไม่กล้าโอนเงินนะ <laughs> เขาอยากได้บัตรประชาชนผมนะผมก็ไม่ส่งให้หรอก <laughs> นะครับเขาบอกว่ากลัวผมโกงนะผมก็บอกว่าเอางี้แล้วกันนะพี่ก็เก็บเงินปลายทางก็ได้ถ้ากลัวผมโกงเขาก็บอกว่าเก็บปลายทางก็ไม่สะดวกนะเพราะปลายทางก็เดี๋ยวไม่อยู่บ้าน <laughs> เขาว่างั้น นะก็ไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวให้พี่เขามั่นใจก่อนแล้วค่อยโอนแล้วกันเนาะ นะนี่สวยงามนะอ่ะเหรียญนี้ก็ เปิดให้สอบถามนะครับนะเปิดให้สอบถามเนาะหลวงปู่ฮกตอนนี้ในกลุ่มราคาแพงมากนะครับราคาแพงมากเนาะ อ่ะเปิดให้สอบถามใครอยากได้ติดต่อสอบถามมาอ่ะส่วนอีก4เหรียญก็คือ เดี๋ยวยกมาให้ดูก่อน เดี๋ยวยกมาให้ดูก่อนนี่4เหรียญนี้คือเป็นชุดกรรมการนะครับนี่คือชุดกรรมการนะฮะ มาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับนี่คือเนื้อนวโลหะครับ นวโลหะไม่ตัดปีกตอก9รอบลงยาขาวลงยาขอบน้ำเงินนะซุ้มพระพุทธเป็นยาแดงนะครับ แป๊บหนึ่งโอ้โหแน่นถุงเลยนะฮะ ออกได้ป่ะโอ้ออกได้ออกได้ครับอ่ะ นี่นะฮะลูกค้าดูโอ้โหสวยงามมากฮะ ดูงานลงยาวิบวับเลยนะฮะ นี่เป็นไงฮะ ลงยาขอบเป็นยาฟ้านะฮะลงยา ซุ้มพระพุทธเป็นยาแดงแล้วก็ลงยาดอกบัวยาแดง ตอก9รอบนวโลหะสวยๆแบบนี้นะฮะ เลข118อ่ะไหนส่องดูหน้านวโลหะหน่อยนะครับ นวโลหะนะมีส่วนผสมของโลหะ9ชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็มีเงินและทองคำและเจ้าน้ำเงิน ดังที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเห็นไหม สวยงามครับ เห็นไหมฮะ เห็นหน้าพระไหมครับ โอ้โห รายละเอียด โอ้โห ดูเสือครับ ตอกเลข 9 รอบ เลข 9 ชัดๆเลยฮะนี่ เห็นไหม โอ้ สวยงามครับ แสงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ นี่พระพุทธของเรา ชัดเจน ดูหน้าหลวงปู่ชัดๆสิ ชัดไหมฮะ ชัดพอไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังหน่อย ดูหน้าพระพรหม ท้าวมหาพรหมนะครับ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นั่นคือพรหมวิหารสี่ ก็ก่อกำเนิดเป็นท้าวมหาพรหม เทพเจ้าผู้สร้างโลกนี่นะฮะ เห็นไหม ตอกโค้ดตรงหน้าของพระพรหมนะ หน้าซ้ายของท่านเนาะ หน้าทางด้านซ้ายของท่านตอกโค้ดคำว่า วชร ย่อมาจากนะ วชร ย่อมาจากวัดช่องลมนะ อำเภอศรีราชา อ่ะ เดี๋ยวไม่ชัดซะแล้ว อ่ะ ชัดไหมฮะ ชัดไหมฮะ มองเห็นไหมฮะ วชร เนาะ เห็นเนาะ แสงไม่ค่อยดีต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยฮะ เลขนะฮะ นี่ดูเลขกันหน่อย เลข 118 นะ ชัดเจนเนาะ นี่เลข 118 นะครับ แสงไม่ค่อยดีลูกค้า หลวงปู่ฮก รตินธโรนะครับ หน้าท้าวมหาพรหมสวยงามนะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเนื้อนวโลหะ ไม่ตัดปีกต่อ 9 รอบ ลงยาพื้นขาว ลงยาขอบฟ้า ลงยาดอกบัวแดง ซุ้มแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ ใครที่อยากจะได้นะครับ ใครอยากจะได้ก็ เดี๋ยวติดต่อเข้ามาพูดคุยกันแล้วกันนะครับ พูดคุยกันนะครับ ใครอยากจะได้เนาะนะครับ อ่ะ ดูเหรียญถัดไปนี่คือเนื้อสัตตโลหะนะครับ สัตตโลหะต่อ 9 รอบนะครับ สัตตโลหะนะ ต่อ 9 รอบนะครับ เลขนัมเบอร์ 113 ครับผม ต่อ 9 รอบนะ 113 นะครับ สัตตโลหะก็มีโลหะผสมกันอยู่ 7 ชนิด นี่คือเนื้อทองแดงครับ ทองแดงไม่ตัดปีกต่อ 9 รอบนะครับ เลข 105 นะครับ นี่สวยๆนะครับ ใครอยากได้เนาะ รายการพิเศษครับ อันนี้คือในใบรายการเขาบอกเนื้อขาปิ่นโต มันก็เหมือนกันกับเนื้อปีกเครื่องบินแหละ แต่ผมเรียกปีกเครื่องบินดีกว่าเนาะ แล้วแต่คนจะเรียก บางคนก็เรียกขาปิ่นโต บางคนก็เรียกปีกเครื่องบิน แต่ว่าผมจะเรียกว่าปีกเครื่องบินแล้วกันนะครับนะ เป็นเนื้อปีกเครื่องบินไม่ตัดปีกต่อ 9 รอบนะครับนะ เด็กห้อยได้ผู้หญิงห้อยดี เพราะว่านเบาครับ เลข 199 นะครับ สวยงาม ตูมตามคอนเฟิร์มนะครับนะ โอเคนะครับผมขออนุญาตนะครับ วันนี้จะเริ่มทำการแพ็คพัสดุเพื่อจะส่งให้ลูกค้าของผมภายในวันพรุ่งนี้นะครับนะ ใครนะ ย้ำอีกรอบนะฮะ ใครที่นะยังไม่ได้จองเบอร์ อยากจะจองเบอร์ทักเข้ามานะ อยากจะรู้ว่าเหลือเบอร์อะไรท่านติดต่อเข้ามา แต่ถ้าท่านไม่จองเบอร์ก็ไม่เป็นไร ผมก็จะหยิบส่งให้เลยนะครับนะ ผมส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับ วันพฤหัสนะครับ วันนี้ส่งไม่ทันนะ เนื่องจากตอนนี้ก็มืดตื้อๆแล้วนะครับนะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กับเหรียญเปิดโลกพรหมบันดาลทรัพย์ หลวงปู่ฮก รตินธโร วัดเขาช่องลม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ